สวัสดีครับ สวัสดีครับ แน่นอนครับนี่คือสาระและความบันเทิงของ People Tonight วันนี้ออกมาแปลกนิดนึงนะฮะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราคือมิสเตอร์ฟิลิปครับ
ครับ
นี่เป็นนักมายากลระดับโลกนะครับ ซึ่งเราคนไทยรู้จักเขาดีในนามของคณะมายากลฟิลิปและลิซ่า
แล้วลิซ่าล่ะ
ลิซ่าเหรอฮะ
ลิซ่า
คุณเอาลิซ่าไปทิ้งไว้ไหนฮะ
มาด้วยกันไม่ได้เหรอ
<laughs> เออดูสิคุณฟิลิปคุณทิ้งลิซ่าซะแล้วแต่ว่าผมไม่ทิ้งครับ
ด้วย ไม่ทิ้ง
ครับผมมาพาลิซ่ามาด้วยครับ ดูฝีมือผมบ้าง
โอเค
ฮึบ เฮ้ยฮึบ ต้องเล่นแบบฝรั่งหน่อยไหมฮะ
ได้ได้ครับ
พอเปิดตัวพับต้องลงมาแล้วหอมกันนิดนึง
ว้าว
ไม่ได้นะไม่ดีนี่คือลิซ่าครับฟิลิปและลิซ่าครบทีมแล้วนะครับตอนนี้